สวัสดีครับ กลับมาพบกับ AB Premium Motor กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับ มาตามคำเรียกร้องนะครับ เอาใจสายครอบครัวใหญ่ที่พร้อมที่จะเดินทางในปลายปีนี้นะครับ คันนี้มันคือเจ้า Toyota Vellfire ตัวรถปี 2016 เป็นโฉม ZG Edition ด้วยนะ ราคาเราเปิดเร้าใจเหมือนเดิมครับ 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกัน มาแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครนะครับที่เข้ามาดูที่เต็นท์เรียบร้อยนะครับ ติดต่อเข้ามานู่นนี่นั่นอยากได้รถตู้ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire นะครับ คันนี้เอามานำเสนอแล้วได้มาแล้วตัวช้างเผือกคันนี้นะครับ มันคือเจ้า Toyota Vellfire รถปี 2016 สีเนี่ยบอกเลยนะครับ มาเห็นตัวจริงแล้วต้องว้าวแน่ๆ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เทา metallic นะครับหรูมากนะครับ เป็นบรอนซ์เทาแบบคือมันดูไม่จืดนะครับ คันนี้ดูทำให้รถเนี่ยดูแปลกตาแล้วก็มีความพิเศษมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูโฉมด้านหน้าของตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ ตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยนะครับ ทรงแบบลูกแก้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟสูงนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ครบหมดนะครับ ตัวโคมไฟไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวกระจังหน้าแบบใหญ่เต็มบานแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นของเจ้า Vellfire นะครับเซอร์กะระยะด้วยนะ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควร ตัวเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ สเกิร์ตหน้าของเขานะครับ ก็เป็นตรงรุ่นของชุดแต่ง ZG นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ติดปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ด้านหน้าสวยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะฮะ ตามมาเลย มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับ ตรงรุ่นเจ้า Vellfire ZG นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง Dunlop นะครับ ปี 21 นะ ปีนี้เลยนะครับ ก็ใครซื้อไปเรื่องยางหายห่วงไป 1 เปราะแล้วนะฮะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ที่มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในโคมตัวนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยหักเลยนะครับ แน่น ๆ เลยนะครับ ตัวกระจกสามารถพับไฟฟ้าได้บังคับไฟฟ้าได้จากคนขับนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ตัวมือจับต่างๆนะครับ มีสภาพลอกล่อนบ้างนะ เดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนให้เพราะรถเพิ่งเข้ามา และประตูของเขาเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ล็อกรถอยู่นะครับกุญแจอยู่ในตัวผมนะครับ สอดมือเข้าไปนะครับ เปิดประตูรถได้เลย หรือว่าถ้าจะล็อกรถปิดประตูนะครับ แตะเบาๆ นี่นะครับไฟเลี้ยวติดแสดงว่าตัวรถล็อกเรียบร้อยนะครับมาถึงประตูท้ายของเขานะครับประตูช่วงท้ายนะครับเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับสามารถง้างเปิดได้หรือกดเปิดได้อัตโนมัติเลยตัวขอบคิ้วโครเมียมนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าไม่กวนใจแน่นอนนี่ประตูไฟฟ้าสมมุติผมกด ง่ายมากนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผู้ใหญ่ชอบนะครับแล้วก็เป็นครอบครัวขนาดใหญ่เนี่ยคันนี้ถือว่าสมควรแล้วที่จะต้องอยู่ในบ้านของทุกๆท่านนะฮะอ่ะยาวมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถของคันนี้ดูบ้างนะฮะมาถึงด้านท้ายรถของเจ้า Vellfire คันนี้นะครับไฟท้ายของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับเป็นไฟท้ายแบบรมดำนะครับให้ความสปอร์ตและวัยรุ่นหรูหราภายในตัวด้วยนะครับตัวสปอยเลอร์หลังนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ก็ทำให้รถดูสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตด้านนะครับตรงรุ่นเลยนะครับไฟทับทิมอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดเนี่ย4จุดเลยรวมถึงกล้องมองหลังอยู่ตรงฝาเปิดตรงนี้อยู่ครบใช้งานได้ปกตินะตัวกระจังนะครับด้านท้ายของเขาเป็นลักษณะโครเมียมแบบใหญ่แบบนี้นะครับไม่มีรอยเลยสักนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของฝาท้ายนะครับในส่วนของกระโปรงท้ายของเขานะครับก็ตัวนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะเบาะนะครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับผมพับเบาะให้ดูนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นถึงการเก็บของนะครับบรรทุกสัมภาระต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับสามารถพับเก็บไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับหรือถ้าใครอยากจะบรรทุกคนนะครับเอาคนขึ้นรถเยอะๆสามารถล็อกลงมาได้นะครับใช้งานได้ปกติตัวล็อกนะครับตัวโยกต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถของเจ้า Vellfire คันนี้ว่ามีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาถึงในส่วนของภายในตัวรถนะครับอย่างที่บอกคันนี้เป็น ZG นะครับรถสีบรอนซ์เทานะครับภายในเป็นสีดำแบบนี้นะฮะเริ่มจากแผงประตูข้างนะครับแผงประตูข้างนะครับด้านบนเนี่ยเป็นในส่วนของ Memory นะครับจำนะครับลักษณะการนั่งของคนขับได้ถึง3ตำแหน่งเลยนะครับเปลี่ยนคนขับได้ถึง3คนนะครับกดได้เลยนะครับตำแหน่งไหนเหมาะสมสมควรตรงไหนก็กดเซตแล้วก็กดเลข1 2 3ตรงนี้ใช้ได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้านะครับรอบคันนะครับเป็นแบบออโต้หมดเลยนะกระจกมองข้างต่างๆนะครับปุ่มเปิ่มไม่มีถลอกเลยนะฮะปุ่ม Start Engine นะครับตัวนี้เป็นแบบ Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับมีช่องเก็บของนะครับวางแก้วตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของคนขับนะครับสามารถวางแก้วได้นะครับไม่ว่าจะวางกุญแจก็วางไว้ได้นะครับช่องแอร์ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับหน้าจอของผมนี่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะครับได้รถมา 75,191 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะพวงมาลัยของเขานะครับเป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสลับลายไม้นะครับแบบ black piano นะครับตัวนี้หรูหรามากนะครับเข้ากับตัวรถมากๆนะครับก็สั่งงานได้หมดนะตัว multifunction ต่างๆเนี่ยนะครับก้านไฟเลี้ยวก้านไฟหน้านะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดไฟหน้าเป็นแบบ auto เรียบร้อยนะครับส่วนด้านล่างนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มใน Cruise Control นะครับพวงมาลัยนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้ 4 ทิศทางนะมีตัวสลักล็อกตรงนี้อยู่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยเข้าใจได้ง่ายๆมาถึงตรงคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางนะครับมีจอจาก Toyota เลยเป็นแบบ touch screen นะครับนี่ ใช้ touch screen ตรงนี้นะครับรับประกันว่าตัวจอนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับออปชันทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับลงมาด้านล่างนะครับตัว Air Condition ของเขาก็เป็นแบบแอร์แบบ 3 โซนแล้วนะแอร์ฝั่งคนขับแอร์ฝั่งคนนั่งข้างและแอร์ฝั่งด้านข้างหลังนะครับสามารถปรับได้จากตัวคนขับเลยและระบบแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบนาโนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็มีความบริสุทธิ์และความสะอาดของตัว Air Condition เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะฮะก็เป็นแบบ touch screen หมดนะพัดลมนะครับการเร่งพัดลมนะครับเป็นแบบ touch screen หมดทุกอย่างนะครับยกเว้นนะครับในส่วนของคำสั่งในการบังคับตัวอุณหภูมิใช้หมุนเอาตรงนี้ใช้งานได้หมดหัวเกียร์ของเขานะครับอยู่ในลักษณะที่สวยงามนะไม่มีรอยแตกหักเลยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ข้างๆของหัวเกียร์ก็เป็นส่วนของการเก็บของเก็บเหรียญกระจุกกระจิกเล็กน้อยทำได้หมดนะครับตัวเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมนะฮะปุ่ม Auto Start Stop ตรงนี้มาพร้อมเรียบร้อยนะครับ Traction Control นะครับมาพร้อมแล้วก็ตัวนี้มีระบบ Eco Mode ด้วยนะครับทำให้มีความประหยัดในการขับขี่นะครับคำสั่งด้านบนนะครับเพดานของเขาไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเปิดหลังคาแก้วบานใหญ่ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้จากคนขับนะครับรวมถึงประตูไฟฟ้านะครับตรงนี้เรากดเปิดได้เลยนะครับไฟอ่านหนังสือไฟเก่งทั้งหลายนะครับมาครบเลยนะครับที่ใส่แว่นตากันแดดตรงนี้ก็มาให้ครบเลยนะครับสิ้นและด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของซันรูฟของคนขับด้านหน้าด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเบาะคนนั่งข้างเนี่ยมีตัวรองน่องให้ด้วยนะเวลาเดินทางไกลนะครับกลัวคนนั่งข้างจะเมื่อยหรือว่าอยากให้เขาพักผ่อนเนี่ยเราสามารถนะครับกดนะครับตัวรองน่องนะครับก็เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความเพลิดเพลินในการพักผ่อนภายในตัวรถคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหลังที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยของเจ้าตัว Vellfire คันนี้ตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังนะครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire เนี่ยนั่งสบายมากนะครับคันนี้นะครับตัวเบาะนะครับเป็นทรงแบบ Mickey Mouse seat เรียบร้อยนะครับสังเกตได้จากตัวหัวหมอนนะในการเดินทางไกลเนี่ยเวลาเราหลับนะครับในการพิงหัวหมอนเนี่ยโอ้โห มันเพลิดเพลินมากนะครับ สบายจริงๆนะฮะตัวเบาะของเขานะครับ การที่จะเลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยสามารถดึงสลักตรงนี้ได้อย่างเดียวนะ ไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าของเขาอยู่ที่พนักพิง นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ปกติ รวมถึงรองน่องตรงนี้นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยเดินทางไกลเนี่ยตัวรองน่องตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับของผมเนี่ยมันเป็นปุ่ม lumbar seat หรือว่าปุ่มนวดไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะนวดไฟฟ้าก็โอ้โหทำให้การเดินทางเนี่ยเรียกว่าไม่อยากให้ถึงสักทีหนึ่งอยากให้ขับนานๆนะครับ คนนั่งข้างหลังเนี่ยจะได้พักผ่อนแบบเต็มที่เลยนะครับ ด้านซ้ายมือที่เท้าแขนเนี่ยมาพร้อมกับช่องใส่แก้วนะครับ วางแก้วได้อย่างละ 1 ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนด้านข้าง แล้วก็ความพิเศษของเขาจะมีโต๊ะกลางตรงนี้มาให้ด้วย ก็สามารถวางแก้วได้อีกถึง 4 ใบเลยรวมด้านหลังสุดด้วยนะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะม่านข้างของเขานะครับ ม่านข้างก็เป็นแบบใช้มือเกี่ยวนะครับ ก็ ชึบนะ ตัวม่านนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เข้าใจง่ายนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้เรียบร้อยแบบนี้อ่ะมีตะกุกตะกักบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะไม่ชินบ้านไม่มีนะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ ตัวไฟ Ambient Light ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะนี่ นะครับ ตามความต้องการของคนนั่งด้านหลังเลย อยากได้สีไหนนะครับ อารมณ์ไหน mood tone แบบไหนนะครับ เปลี่ยนได้เยอะมากๆถึง 12 สีเลยนะครับ ตัวกระจกนะครับ Panoramic Glass Roof บานใหญ่ตรงนี้สามารถสั่งงานได้จากระบบไฟฟ้านะ กดได้เลยเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เรารับประกันเรื่องน้ำซึมนะครับ น้ำเข้าตรงนี้เราเช็คเรียบร้อยโดย AB Premium Motor นะฮะ แล้วก็คำสั่งแอร์ของเขาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลม ตรงนี้ด้านหลังสั่งงานได้เลยนะ จอกลางนะครับมัลติมีเดียตรงนี้นะครับ มาจากโรงงาน Toyota ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Vellfire คันนี้ว่ามีความสะอาดสะอ้านขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ มาเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับ หรือหัวใจสำคัญของเจ้า Vellfire คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ Vellfire เป็นตัวน้ำมันล้วนนะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ เดิมบางมากนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรอยซึมนะครับ รั่วไหลของน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันต่างๆเลยนะครับ อยู่ในลักษณะที่เอาว่าพร้อมใช้เลยนะครับ รับประกันเรื่องคานหน้าคานล่างนะครับ ตัวโครงสร้างของเราเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลย รับประกันโดย AB Premium Motor นะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ รอยน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลยแม้แต่ตัวเดียวนะ ตรงนี้สังเกตได้เลยว่าถ้าน็อตไม่ขยับแสดงว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยโดนมาจนต้องถอดฝากระโปรงไปทำสีเลย ก็รับประกันอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะฮะใครนะครับที่สนใจนะครับรถตู้ สไตล์ VIP แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vellfire หรือ Alphard นะครับ ทาง AB Premium เนี่ยมีไม่ขาดสายแน่นอนนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ อยากจะโดดเด่น อยากจะไม่เหมือนใครต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ เจ้า Vellfire รถปี 2016 ตัวน้ำมันล้วนนะ สีบรอนซ์เทาเมทัลลิกแบบนี้นะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่ 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ อย่างน้อยดาวน์ 10%นะครับ ก็สามารถผ่านได้ง่าย ๆเลย สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งนะฮะ 095 000 5555 หรือช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ คอยติดตามได้ เราจะมีรีวิวรถแบบนี้ให้ดูกันในทุกๆวันเลย หรือว่าใครสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูที่หน้าเต็นท์นะครับ มาเลือกดูว่ารถคันไหนเหมาะกับคุณที่สุด อยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้ๆกับวงแหวนตลิ่งชันแค่นี้เองมาง่ายมากๆนะครับ ก็เอาว่าใครที่สนใจรีบโทรมาหน่อย เพราะว่าหาช้างเผือกแบบนี้ได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ รีบๆโทรมาคอยบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมปลั๊กลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.